สวัสดีค่ะ มาซาฟารีเวิลด์นะคะ ในวันธรรมดา เขาก็เลยให้ขี่รถอย่างเดียวนะ
ร้อนไหมร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
ให้ดูบรรยากาศนะคะ ไม่มีคนเลย นี่มีนิดหน่อย มีฝั่งนี้นิดหน่อย ตารางการเปิดนะคะ ก็จะมีวันจันทร์ถึงศุกร์ เห็นไหมก็9โมงถึง4โมงเย็นนะ อ๋อ ซาฟารีพาร์ค ซาฟารีพาร์คก็คือแบบขับรถ นะคะ แล้วก็ Marine Park นะคะ ก็คือ อีกโซนหนึ่ง ก็จะมีพวกกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ข้างในเขาไม่เปิดนะคะ เราก็ <laughs> ดูยีราฟกับม้าลายตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะลูกเนาะ <laughs> อ๋ออกหักเลยอ่ะ
เขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ให้เข้าอ่ะ
หรือเข้าไปเดินเล่นได้อยู่
เนี่ย ได้แค่นี้แหละ เขาปิดเขาไม่ให้เข้าแล้วค่ะ แม้เขาไม่มีที่ขาย ticket เลย อดเลย
ทำไมชิบ้าไม่ให้ไป่
นี
อ่ะ
เรามาอยู่โซน zebra zebra ขวางทางไม่ให้ไปแล้ว
ดูดิ
ดูสิดูสิ
เห็น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ
ไหม เพื่อนเห็นไหม
เพื่อนๆเห็นไหม แต่นี่เป้ยเขาเป็นคนถ่ายอยู่นะ
เพื่อนเห็นรถ
โอ้โห เพียบเลย ม้าลายเยอะมาก ฝั่งโน้นก็มีนะ เขาไม่ให้เปิดกระจกใช่ไหมคะเป้ย
ใช่
โอ้
ทำเพราะอูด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 
ไหน โอ้มีอูฐด้วย อูฐด้วย โอ้นั่นไงอูฐอยู่ตรงนี้ โอ้ มีตัวเดียว
บอบอูดอูด้
โอ โหตัวเบิ้มเลย
อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง ทำไมมันมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอ้มีนกกระจอกเทศด้วยนะ
มันนอนอยู่ข้างใน นี่ม้าลายจะจะเลยอะม้าลายจะจะเลย
มันตั้งได้อะ
<laughs> ทำไมนกหัวตั้งอย่างนี้ล่ะ
นกบอกยัง
สงสัยนกมัดผมมั้งแล้วพอแกะยางออกก็เลยหัวฟูเหมือนเป้ยใช่ไหม
เนาะ มีหลายสายพันธุ์เลยจำชื่อไม่ได้แล้ว
โอ้ ยี
ยีราฟนอน
นี่โซนยีราฟอ่ะ ดูดิ
เห็นไหมเห็นยีราฟไหม
แต่เราเข้าไปไม่ได้ค่ะ
เราเข้าไปได้
ใช่ เรามาวันธรรมดาเนาะ ถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เขามันจะมีอีกโซนหนึ่งเนาะ นี่วันเสาร์เออวันนี้วันธรรมดา ก็เลยให้ขับรถ เที่ยวอย่างเดียวเลย เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปวนดูทางโน้นนู่น แล้วค่อยไปเห็นยีราฟใกล้ๆกัน
ชูป้าป้าเยชูป้าป้าเย
<laughs>
จ้าจูป้าจ้าจูป้า
ร้องเพลงอะไร
จ้าปูจูจ้าจีจูจ้าป้าจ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 ู
เออ
จ้าปาจีจ้าปาจี
เออ เออ
ไดโนนอนหลับกันหมดเลย
นี่ทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นไรโน
ร้อยหนึ่ง
คือแรดนั่นเอง
อ๋อนี่เชือกอันนี
โอ้โห
้
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไฟฟ้าแล้วเนี่ย
นี่เพื่อนๆเห็นไรโนไหมคะ เยอะแยะเลย เห็นไหมเอ่ย มีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห วันหนึ่งเฮ้ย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  ให้เปิดกระจกได้เหรอ เฮ้ยมันจะไม่เห็นเรา มันจะมาพุ่งชนรถเราหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไปเห็นไหมลูก ว้าว ตัวเริ่มเลยเดี๋ยวซูมใกล้ๆดิ ซูมซูมซูม วับ
ปั๊บ
โอ้โห
เนี่ย
เริ่มเติม ไดโนตัวใหญ่ไหมคะ
จะ
ตอนนี้เราเข้ามาในเมือง สัตว์อันตราย ห้ามเปิดประตูรถหน้าต่างเด็ดขาด ตัวแรกที่จะเจอคือ
อันนี้เป็นพี่น้องกันเหรอ
ชายสิงโต
สิงโตเป็นพี่น้องกันเหรอ
ห้าม ใช่ครับ
เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ไงสิงโต โอ้โหเป้ยฝูง ทั้งฝูง ถ้าไปเปิดกระจกนะ
เห็นไหมนอนเต็มเลย
โอ้โห มารุมกัดเราแน่เลยแหละ เฮ้ย มันมาแล้วว่ะ เฮ้ย เป้ย อุ้ย มันเห็นเราหรือเปล่า มันมองแล้วเป้ย มันมาแล้วเป้ย ใต้ต้นไม้ ว้าว ห้ามเปิดกระจกนะ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ดิ
สมบูรณ์ แล้วพี่คนนี้เขาแบบนั่
นั่งชิวๆเล่นมือถือ
งดูเสือ <laughs> ถ้าจังหวะเสือหิวนิ้ว
นั่งชิวๆเล่นมือถือ เสือไหม
ของตายเลยแหละ อร่อยอร่อยเลยแหละ โอ้โห เขานั่งมองเสือเลยเสือนั่งมองพี่เขาอะ
แสดงว่า
ห้องน้ำผู้ชายก็เป็นเหมือนป่าเหมือนกันเลย เหมือนห้องน้ำผู้หญิงเลยเนี่ย เขาทำให้ดูเนาะเป้ยๆเนาะ
อืม ป๊าป๊าไม่อยากไปเจอจระเข้ตรงนู้นน่ะ
ไป ไหนจระเข้ตรงนู้นเหรอ เนี่ยเหรอ
อือ
โหมันจะมีไหมอ่ะ มันจะมีจระเข้ไหมอ่ะ ไหนดูซิ มองหาดูซิ มีไหมเอ่ย ไม่มีเลย
ใช่อยู่ไหน
จระเข้มันอยู่ข้างในนู่น ไปเดินออกไปดูซิ ไปดูยีราฟทางโน้น ไป
จุ๊จุ๊
ทางโน้น
ไปกลับแล้วค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ